เขากลายเป็นนักเตะระดับแถวหน้าของพรีเมียร์ลีกกลายเป็นนักเตะที่เติบโตจากชุดเยาวชนแล้วประสบความสำเร็จได้ในสีเสื้อของเชลซี ทำไมเมสันเมาท์ที่ถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในนักเตะลูกหม้อคนสำคัญที่จะก้าวไปสู่ในระดับตำนานของเชลซีได้กลับกลายเป็นว่าต้องย้ายทีมไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นการยุติเส้นทางตลอด 18 ปีครับที่เมสันเมาท์อยู่กับเชลซี
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับสู่ฟุตบอลลิสต้านะครับกับผมจิตรกร ศรีคำเครือครับและนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับเข้ามาแล้วเหมือนเดิมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันหน่อยครับตอนนี้เราทะลุ 700,000 sub แล้วนะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับและถ้าชื่นชอบคอนเทนต์ของเรานะครับก็มีฟีเจอร์ Super Thanks นะครับเป็นช่องทางสนับสนุนโดยตรงนะครับให้กับ Main Stand Thailand ครับ หมายเลข7คนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับประเดิมสนามลงเกมอุ่นเครื่องให้กับทัพปีศาจแดงเรียบร้อยแล้วนะครับในเกมที่เจอกันลีดส์ที่กรุงออสโลประเทศนอร์เวย์ ใช่ครับผมกำลังพูดถึงเมสันเมาท์ครับวันว่านี่คือหนึ่งในนักเตะที่เอริก เทนฮากต้องการตัวเข้ามาสู่ทัพปีศาจแดงอย่างมากครับแล้วก็มีบทวิเคราะห์เยอะแยะมากมายครับว่าเขาจะเป็นหนึ่งในตัวรุกที่มีความหลากหลายมากๆครับให้กับแมนยูไนเต็ดหรือแม้กระทั่งการถอยลงไปวิ่งไล่ในแดนกลางก็น่าจะเพิ่มพลังงานตรงสนามให้กับทัพปีศาจแดงได้แต่ถ้ามองจากที่มาที่ไปนะครับมันก็เป็นดีลที่ถูกพูดถึงในแง่ของเบื้องหลังเยอะมากครับเพราะว่าถ้ามองวาบแรกเนี่ยนะฮะเมสันเมาท์เติบโตขึ้นมากับเชลซีและถูกคาดการณ์ด้วยซ้ำครับว่านี่คือหนึ่งในอนาคตที่จะกลายเป็นนักเตะสัญลักษณ์ของทัพสิงโตน้ำมันครามเข้ามาอยู่กับทีมตั้งแต่อายุ6 ขวบไต่เต้าขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่สร้างผลงานได้ดีในช่วงแรกแต่สุดท้ายก็เกิดดีลขึ้นครับในการย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะว่าการเจรจาสัญญานั้นไม่ลงตัวเบื้องลึกเบื้องหลังตรงนี้แหละครับที่น่าสนใจติดตามไปที่นี่พร้อมๆกันนะครับกับฟุตบอลลิสต้าครับ ย้อนกลับไปในปี 2019 ครับผมว่านั่นคือช่วงแรกที่เราเริ่มคุ้นชื่อของเมสันเมาท์ครับเขาได้รับสัญญาฉบับใหม่ระยะยาวครับเซ็น 5 ปีพร้อมกับถูกผลักดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ในยุคของแฟรงค์แลมพาร์ดซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกับที่สโมสรนั้นโดนลงโทษห้ามลงทะเบียนนักเตะใหม่นะครับจากข้อหาก็คือทำผิดกฎในการซื้อขายนักเตะที่อายุต่ำกว่า 18 ปีที่ไม่ใช่อยู่ในประเทศสมาชิกของสหภาพยุโรปครับแต่มันก็เป็นช่วงเวลาอันเหมาะสมครับที่ทำให้เมสันเมาท์นั้นเติบโตขึ้นมาเพราะผลงานก่อนหน้านั้นนะครับการถูกปล่อยให้ดาร์บี้เคาน์ตี้ยืมตัวเขาก็สร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกลายเป็นตัวหลักหรือแม้กระทั่งย้อนกลับไปในยุคที่ถูกปล่อยให้กับวิเทสอาร์เนม ในลีกเนเธอร์แลนด์ยืมตัวไปครับพอกลับมาอยู่ที่เชลซีพร้อมกับแฟรงค์แลมพาร์ดที่เคยร่วมงานกันตอนที่อยู่กับทัพแกะเขาเหล็กนะครับพร้อมกับสัญญาใหม่เมสันเมาท์รับอยู่ที่ 80,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ครับไม่น้อยครับกับเด็กแค่อายุ 19 ปีและไม่เคยลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกมาก่อนและโอกาสมาถึงครับเมาท์ก็สามารถสร้างความประทับใจได้ทันทีครับเขากลายเป็นแกนหลักของทีมกลายเป็นอนาคตของสโมสรก้าวไปจนถึงการติดทีมชาติชุดใหญ่ในวันแรกครับที่เขาประเดิมสนามในสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับแม้ว่าจะลงเอยด้วยการเสมอกับเลสเตอร์ 1-1 แต่ก็เป็นโมเมนต์สำคัญในชีวิตครับเมาท์บอกว่านี่คือบรรยากาศที่เขาใฝ่ฝันมาโดยตลอดครับตั้งแต่เด็กจนโตตั้งแต่ที่เขาเข้ามาอยู่ในระบบอะคาเดมี่ตอนอายุ 6 ขวบมันเหลือเชื่อไปหมดครับผมอยู่กับสโมสรแห่งนี้มานานมากในที่สุดก็ก้าวมาสู่ทีมชุดใหญ่ได้แล้ว นี่คือสิ่งที่ผมต้องการทำมาอยู่ตลอดตอนนี้มีแฟนๆที่สวมเสื้อพร้อมกับติดชื่อผมแล้วมันบรรยายไม่ถูกจริงๆครับมันดีใจมากๆแต่สิ่งที่มันต้องโฟกัสมากกว่านั้นก็คือต้องทำงานหนักเพิ่มเติมครับ พัฒนาตัวเองไปให้เยอะที่สุดลงเล่นให้มากที่สุดและพิสูจน์ให้ผู้จัดการทีมเห็นว่าผมพร้อมที่จะช่วยทีมในทุกช่วงเวลาซึ่งมันก็ทำได้จริงๆนะครับซีซั่นนั้นครับ 2019 ถึง 2020 เขาลงเล่นไปถึง 53 เกมครับและซีซั่นถัดมาครับ 2020 ถึง 21 มีจุดพีคด้วยครับเมาท์เป็นคนทำแอสซิสต์ให้กับไคฮาแวร์ตครับทำประตูชัยในเกมที่เอาชนะแมนซิตี้ได้ในนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกคว้าแชมป์ถ้วยใหญ่ของยุโรปมาครองพร้อมกับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลของสโมสรซึ่งทำให้เมสันเมาท์นั้นกลายเป็นนักเตะจากอะคาเดมี่คนแรกครับที่ได้รับรางวัลนี้ต่อจากจอห์นโทรีในปี 2006 เรียกว่าเป็นคนแรกในรอบ 15 ปีครับที่เด็กจากชุดเยาวชนก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของสโมสรเหมือนเป็นการยกระดับขึ้นมาอย่างฉับพลันทันทีครับเขากลายเป็นคนสำคัญของทีมกลายเป็นนักเตะทีมชาติอังกฤษอย่างต่อเนื่อง 2021 ถึง 22 ก็ยังเป็นดาวซัลโวสูงสุดอันดับ 3 ของทีมครับยิงไป 13 ประตูพร้อมกับเป็นเจ้าแอสซิสต์สูงสุดของทีมครับ 18 ครั้งจากการลงเล่นทั้งหมด 53 เกมทุกรายการนั่นคือช่วงเวลาที่สวยงามครับเขากลายเป็นนักเตะระดับแถวหน้าของพรีเมียร์ลีกกลายเป็นนักเตะที่เติบโตจากชุดเยาวชนแล้วประสบความสำเร็จได้ในสีเสื้อของเชลซีและมันก็เริ่มมีการพูดถึงการเจรจาสัญญาใหม่ครับเพราะด้วยผลงานขนาดนี้ความมั่นคงหรือการยืนระยะในทีมชุดใหญ่ได้เขาควรจะต้องได้ข้อเสนอที่ดีขึ้นมันเป็นเรื่องปกติมากๆครับซึ่งจริงๆแล้วการพูดคุยเนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่หลังจากจบเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดชิงชนะเลิศในปี 2021 นะครับเริ่มมีการเจรจาระหว่าง2ฝ่ายตัวแทนของสโมสรตัวแทนของนักเตะเองแต่มันก็ยังไม่ได้ถึงขั้นว่าจริงจังเป็นกิจจลักษณะเท่าไหร่ซึ่งมันอยู่ในสถานการณ์ที่พอจะเข้าใจได้ครับเพราะว่ามันยังมีนักเตะคนอื่นที่ใกล้จะหมดสัญญาเร็วกว่าเขาคืออยู่ในกลุ่มที่ควรจะต้องพูดคุยกันก่อนอย่างเช่นพวกอันเจโร รูดิเกอร์หรืออันเดรส คริสเตนเซนเมาส์ก็ไม่ได้เร่งรีบหรือร้อนรนขนาดนั้นครับและดูเหมือนว่าด้วยสถานะของตัวเองนะครับหัวใจความผูกพันการเติบโตเขาคือสิงห์บลู 100% อยู่แล้วครับซึ่งมองในมุมของสโมสรก็ไม่ได้เป็น งานที่เร่งด่วนเท่าไหร่ยังไม่ต้องรีบร้อนมากนะจนมาถึงฤดูกาล 2021-22 นั่นแหละครับมันเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้จากสงครามของรัสเซียกับยูเครนครับมันจึงเป็นเหตุที่ทำให้สโมสรเปลี่ยนเจ้าของครับจากโรมันอับราโมวิชกลายมาเป็นกลุ่มทุนใหม่ Clearlake Capital นำทัพโดยท็อดด์ โบลี่พร้อมกับเปลี่ยนแปลงบอร์ดบริหารเกือบยกชุดเลยครับนอกจากนี้ยังมีเรื่องของการเปลี่ยนถ่ายนะครับเปลี่ยนมือจากโรมันอับราโมวิชที่โดนรัฐบาลของอังกฤษนั้นแทรกแซงเข้ามาสั่งห้ามทำธุรกรรมการเงินใดๆนะครับจนกว่าจะเปลี่ยนถ่ายได้สำเร็จมันจึงเกิดช่วงสุญญากาศขึ้นครับ ที่นักวิเคราะห์หลายๆคนมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยช่วงซัมเมอร์ 2021 มันน่าจะเป็นจังหวะที่เหมาะสมในการพูดคุยสัญญาฉบับใหม่นะครับ หรืออย่างน้อยเนี่ยภายในปี 2021 เนี่ยมันเป็นไปได้ครับแต่พอมันเปลี่ยนแล้วมันเปลี่ยนแบบฉับพลันเลยครับจากที่เคยเริ่มพูดคุยเจรจาไปเหมือนต้องเริ่มนับหนึ่งกันใหม่เลยแล้วคราวนี้นะครับมันก็ไม่ได้ราบรื่นเหมือนเดิมหลังจากที่ผ่านยุคมาถึงมือของกลุ่มบริหารใหม่ที่นำโดยท็อดด์ โบลี่นะครับพอตั้งลำได้แล้วดีลสัญญาใหม่ของเมสันเมาท์ก็กลับมาอยู่บนโต๊ะอีกครั้งหนึ่งครับซึ่งณเวลานั้นเนี่ยนะครับเจ้าตัวเคยให้สัมภาษณ์กับทาง The Athletic ครับในช่วงซัมเมอร์ 2022 เขาบอกว่าสัญญาของผมยังเหลืออีก2ปีครับกับเชลซียังมีความสุขมากที่นี่ครับหวังว่าการเจรจาจะเริ่มต้นอย่างเป็นทางการเร็วๆนี้ใจจริงเขายังหวังครับยังหวังที่จะได้สัญญาใหม่แต่ไปมาครับการดำเนินการที่คาดการว่ามันควรจะต้องเริ่มต้นน่ะมันก็ยิ่งล่าช้าไปอีกครับเพราะการเปลี่ยนแปลงในกลุ่มบอร์ดบริหารนั่นแหละครับจากกลุ่มเดิมที่เคยทำงานร่วมกันมาครับในยุคของโรมันอับราโมวิชไม่ว่าจะเป็นมาเรียนากรานอฟสกายาหรือปีเตอร์เช็คเองก็ตามก็ทยอยออกจากสโมสรไปและกลุ่มทุนใหม่ที่นำโดยท็อดด์ โบลี่ก็จะเป็นผู้เจรจาเองแต่ซัมเมอร์นั้นครับเชลซีก็มีการลงทุนเยอะแยะมากมายครับดึงนักเตะใหม่เข้ามาพร้อมกับประเคนค่าเหนื่อยให้มหาศาลครับอย่างเช่นราฮีมสเตอร์ลิงครับรับไปสัปดาห์ละ 300,000 ปอนด์หรือคาริดูคูลิบาลีครับรับไป 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นี่ยังไม่นับกลุ่มที่ยังอยู่นะครับและยังไม่สามารถเคลียร์ตัวเองได้อย่างโรเมลูลูกากูครับที่ยังมีสัญญากับเชลซีซึ่งค่าเหนื่อยอยู่ที่ 340,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์มันหมายความว่า รายจ่ายของสโมสร มันยังอยู่ในช่วงที่ต้องบริหารจัดการกันอยู่ครับเพราะฉะนั้นการต่อสัญญาใหม่ของเมสันเมาท์เนี่ยทางสโมสรก็เลยต้องประวิงเวลาไว้แต่ในมุมมองของตัวนักเตะเองนะครับเขาก็รอในการเจรจาอย่างเต็มที่และคาดหวังว่าจะได้รับข้อเสนอที่มันเหมาะสมเพราะว่าส่วนตัวของเขาแล้วนักเตะเยาวชนเติบโตขึ้นมาเป็นลูกหม้อของทีมแต่ยังมีเรทค่าเหนื่อยห่างจากบรรดานักเตะอีกหลายๆคนเยอะมากครับด้วยสถานการณ์ดังกล่าวนะครับมันทำให้เชลซีนั้นต้องประวิงเวลาต้องระมัดระวังมากขึ้นในการใช้จ่ายและต่อให้มันมีการพูดคุยเพิ่มเติมกลุ่มนักเตะที่เติบโตมาจากอะคาเดมี่ก็จะค่อยๆทยอยขึ้นมาในการเจรจาบนโต๊ะซึ่งในเวลานั้นครับเมสันเมาท์กับริสเจมส์ครับเป็น2คนแรกๆครับที่เป็นเป้าหมายหลักเพื่อการต่อสัญญาในรายของเจมส์นั้นตอบตกลงเรียบร้อยครับเขาเซ็นสัญญาใหม่ในเดือนกันยายน 2022 ครับระยะเวลา 6 ปี และได้ค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นมาเป็น 250,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ จากเดิมเนี่ยนะฮะริสเจมส์รับอยู่ที่ 58,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เท่านั้น คราวนี้มาถึงคิวของเมสันเมาท์เนี่ยแหละครับเพียงแต่ว่ามันไม่ง่ายอย่างที่คิดครับเพราะว่าในมุมมองณเวลานั้นที่มันเกิดขึ้นครับต่อให้มันเริ่มมีการพูดคุยแล้วแต่ความหวังของเมสันเมาท์เนี่ยคาดว่าตัวเองนั้นควรจะต้องได้ค่าเหนื่อยในเทียบเท่ากับเรทบรรดานักเตะหน้าใหม่ที่เพิ่งย้ายเข้ามาครับที่สำคัญคือในรายละเอียดที่ทางเชลซียื่นข้อเสนอเข้ามานะครับเมาท์ก็รู้สึกไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่อย่างเช่นเงื่อนไขสัญญาที่กินเวลาเกิน5ปีเพราะเขามองว่ามันเป็นสัญญาที่มันใหญ่เกินไปครับและอาจจะผูกมัดจนไม่สามารถขยับขยายอะไรได้รวมถึงเงื่อนไขลดค่าเหนื่อยตามผลงานของทีมในการแข่งขันแต่ละรายการถึงแม้ว่ามันจะเริ่มมีทิศทางที่เป็นแง่บวกนะครับโดยเฉพาะในช่วงเดือนพฤศจิกายน 2022 แต่สุดท้ายมันก็โดนเบรกลงครับเพราะว่ามันมีการแข่งขันฟุตบอลโลกเข้ามาจนเวลาเดินทางมาถึงกุมภาพันธ์ 2023 นั่นแหละครับเริ่มมีการคุยอย่างจริงจังมากขึ้นฝั่งของสโมสรก็นำโดยพอลวินสแตนลีย์ครับเป็นผู้อำนวยการร่วมคนใหม่แต่คราวนี้เนี่ยข้อเสนอทางเชลซีนั้นลดระยะเวลาลงก็จริงครับแต่ค่าเหนื่อยอยู่ที่ 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์มันก็ทำให้สามารถคาดการณ์กันได้ครับว่าเมสันเมาท์อาจจะมองในเรทค่าเหนื่อยที่มากกว่านั้นครับ เพราะขนาดรีซเจมส์ยังได้ 250,000 แต่ตัวเขาได้รับข้อเสนอเข้ามาเพียงแค่ 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เท่านั้น จึงไม่มีการตอบรับใดๆเกิดขึ้นครับแล้วก็บอกปัดเงื่อนไขนี้ไป มีหนำซ้ำครับมันเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เมสันเมาท์นั้นมีการบาดเจ็บติดตัวด้วยครับเจ็บหนักพักยาวเลย ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ 2023 เป็นต้นมานะครับเขาลงเล่นให้กับเชลซีแค่ 3 เกมเท่านั้น และลงเล่นในฐานะตัวสำรองทั้งหมดด้วยครับพร้อมบวกกับผลงานโดยรวมของเชลซีเป็นปีที่ไม่น่าจดจำเลยครับพวกเขาจบเพียงแค่อันดับ 12 ของตาราง หลุดวงโคจรทุกสิ่งอย่าง มันจึงทำให้การเจรจาสัญญาฉบับใหม่นั้นยุติลงตรงนั้นครับและที่สำคัญเชลซีก็อ่านอนาคตเพิ่มเติมครับว่าไม่อยากสูญเสียนักเตะแบบไร้ค่าตัวอย่างเช่นพวกรูดิเกอร์พวกคริสเตนเซนไป เพราะฉะนั้นเข้าสู่ซัมเมอร์ 2023 เมสันเมาท์เหลือสัญญาเพียงแค่ 1 ปี และถ้าปล่อยยืดเยื้อไปครับจนถึงเข้าสู่ปี 2024 เมาท์สามารถย้ายทีมแบบ free transfer ได้ ซึ่งเชลซีไม่อยากให้เป็นแบบนั้นครับจนสุดท้ายครับความชัดเจนก็มาอยู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงแม้ว่าต้องใช้เวลาในการเจรจาเรื่องค่าตัวของเมสันเมาท์อยู่พอสมควรนะครับแต่มันก็มาจบที่ 55 ล้านปอนด์บวก add-on เพิ่มเติมอีก 5 ล้านปอนด์เซ็นสัญญากัน 5 ปีครับและค่าเหนื่อยที่แมนยูไนเต็ดจ่ายให้เมสันเมาท์ก็คือ 250,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ครับเป็นการยุติเส้นทางตลอด 18 ปีครับที่เมสันเมาท์อยู่กับเชลซีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น การอำลาจากเกิดขึ้น มันเหมือนกับวันที่เขาอัดคลิปของตัวเองนะครับลงในสื่อออนไลน์ เขายอมรับว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ยากลำบาก แต่ก็เป็นช่วงเวลาที่มันเหมาะสมครับที่เขาต้องอำลาเชลซี แน่นอนครับการตอบรับอาจจะแตกต่างกัน แฟนเชลซีบางคนก็ ไม่รู้สึก happy เท่าไหร่แต่แฟนบางคนก็อวยพรครับในการเดินทางครั้งใหม่แต่สุดท้ายแล้วทุกอย่างเกิดขึ้นแล้วครับแม้ว่าอาจจะเป็นการจบที่หลายคนคิดว่ามันควรจะต้องสวยกว่านี้แต่เมสันเมาท์ก็เดินหน้าต่อครับกับหมายเลข7ของสีเสื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาให้สัมภาษณ์ในวันแรกที่เปิดตัวนะครับเมื่อรู้ว่าแมนยูไนเต็ดเข้ามาเกี่ยวข้องหรือให้ความสนใจนะครับมันก็เริ่มเป็นจุดที่ทำให้ฉุกคิดขึ้นมานี่คือสโมสรที่ยิ่งใหญ่นักเตะชื่อดังหลายคนเคยเล่นที่นี่ผมต้องการเป็นส่วนหนึ่งของทีมตั้งแต่เริ่มต้น การได้ลงเล่นตั้งแต่ช่วง pre-season อุ่นเครื่องและพร้อมสำหรับการออกสตาร์ทมันเป็นเป้าหมายหลักของผมผมรู้ว่าผมมีความสามารถนำอะไรมาสู่ทีมได้และตอนนี้มันเกี่ยวกับการเดินหน้าลุยและทำออกมาให้เห็นในสนามประตูบานหนึ่งปิดลงครับประตูบานใหม่ก็เปิดขึ้นและหมายเลข7คนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เริ่มต้นขึ้นแล้วครับที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับผลลัพธ์แล้วครับว่าเขาจะช่วยทัพปีศาจแดงได้มากขนาดไหนและจะทำได้อย่างที่เอริกเทนฮากตั้งความหวังไว้หรือเปล่า รอติดตามแล้วกันครับถามแฟนปีศาจแดงครับรู้สึกไงบ้างกับนักเตะใหม่รวมถึงแฟนเชลซีด้วยก็ได้ครับรู้สึกไงบ้างกับการย้ายทีมของเมสันเมาท์นะครับร่วมมาแสดงความเห็นกันได้นะครับขอบคุณมากๆครับสำหรับการติดตามนะครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ